สบายดีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในลราแลวก็ยุต่้งประเทศเนาะแลวก็สบายดีอ่าพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยเอซเบิ s, ทุกคนเนาะเอฟซีเนาะ,นอะสองคนเพื่อนส่งคอมเมนต์ของอันเท่าอันสีวิไลเนาะอ่าเพื่อนก็นเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งอยู่ในเราเนาะมีตำแหน่งใหญ่เลยแหละเนาะเขาส่งมาจากเพื่อนมุมมองเพื่อนบ้านคือเก่าเนาะ ในคอมเมนต์เราทีเขียนว่าเ,าเราเอาโบาพ้นด้วยพัฒนากับบบเป็นอย่างเด้อ,อนะพี่น้องอยุคประเทศไทยเพิ่นพ้นทุกแล้วแต่ยังมีคนขอทานเยอะแยะคนนะมีคนไล่บ้านหรือว่าโบามีเงินยูนั่นเองเนาะนอนใต้สะพานหรือว่าขวัวญาติกันนอนข้างสนามหลวงคุวนว่าสาวบริการทางเพศดินเลี้ยงแถวญาติกันขายบริการอือพัฒยา แถมยังฆ่ากันตายทุกเมื่อพี่น้องลองเทียบกับลาวบ่งดูมีแนวนั่นบอกว่าน,นะขอบอกว่าลาวอยู่สบายหายหว่วงคนน่ะข้อจิตตบเป็นข้อข้อไปนะเราเฮาบ่พ้นด้วยการพัฒนาบ่เป็นอย่างเด้ออันบ่เป็นอย่างจะนําเจ้าันแล้วคนอื่นน่ะเจ้าเคยลงไปถามบ่าว่าเขาชีวิตเขาเป็นจังใดเขาอยู่ดีมีสุขบ่แล้วเขาคิดจังใดหูบ่ นะทั้งๆท,ที่ประเทศตัวเองมีทรัพยากรป่าไมา้มีแร่ธาตุหลายอย่างถ้าเเจ้าฮูจา้จักเฮ็ดจักสร้างจักษาในประเทศตัวเองนะคำว่าด้อยพัฒนานี่เทียบบ็ได้บบเขาใกล้ได้เลยนะหาฮู้จักเอาพวงนั่นมาสร้างสารในประเทศคนขอทานนะ่ะมันมีทั่วโลกมันมีทุกพวกมุมโลกแม้แต่ประเทศลาวก็มีเจ้าอย่ากแกล้งบ้าเให้ถูนนกตาบอดไปนะมันมีโบเสื้อจะไปเบิ่งตลาดเศร้าไหม เต็มไปได้บางคนนะเอาลูกน้อยที่หากระเกิดได้เดือนปลายหรือว่าลูกน้อยนะสี่ห้าปีนะบว่สี่ห้าปีจำสองสามปีนะเต็มไปในตลาดกวัวเด่นตนตลาดเศร้านะไปเบิ้งไหมโบเสื้อค่อนะน่ะเวลาไปเวลาค่อยไปให้เงินอันห้าพันสองคนนี้มันไปเอิ้อนกันมาเป็นสิบมันจุงแขนกันมาเลี้ยงเข้าคู่นึ่งนะ่ะเลี้ยงเ์ออันถ้วยหนึ่งสองถ้วยนะ่ะคิดค่อยอีตนเขานะ่ะทนสามคนนะเขาไปเอื้อนกันมาเป็นแถวเป็นสิบ ไปเบื้องไหมก่อนจะจีว่าให้เป็นประเทศอื่นหันเบิ้งสภาพในประเทศตัวเองก่อนไหมว่ามันมันดีเบิดทุกแย่งหรือเปล่ามันบ่มีบ่มีคนด้อยพัฒนามีแต่คนรวยเบิดหรือเปล่าจะจึงว่าคำานั้นออกมาได้หันจะจึงไปบอกว่าไว้เขาว่าคนทุกนวลใต้สะพานเลยว่าคนไร้บ้านบ่มีเฮินยูบบ่ม่งแต่คนไทยมีทั่วมุมงโลกสาวบริการทางเพศยิงเดียงแถว การขายบริการยู่อันพัทยาข้อจีบอกให้เจ้าเด้อถ้าเจ้าบุกเคยออกไปนอกโลกบุเคยออกไปใส่นะสาวบริการในพัทยาค่ะนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบคนลาวเลยเกือบเป็นผู้หญิงลาวเลยตามมาพวกเขาไม่สิทธิ์เลือกบ่อพวกเขาก็อยากเลือกอาชซีพบ,บริการมันก็นเป็นจีบสุจริตย่างหนึ่งพวกเขาเต็มใจไปฮ็ด มัมมีไัยบังคับเรามัมมีแบบภัยบังคับพวกเขาไปเฮ็ดนะพวกเขาเต็มใจเฮ็ดแล,แล้วถามว่าพวกเขามีทางเลือกบ่บางคนเขาก็ได้มีทางเลือกผู้หญิงอยู่ในลราอะนะเดี๋ยวนี้แห้งจีบมีทางเลือกซ้งเพราะว่าอย่างมูกบอเฮียนจบมาแหละกับบางคนเฮียนจบมานะ่ะจากเวียดน,นามจากกันมหาลัยสูงๆมันมีเวียยเฮ็ดแมบ,บพอนะทางการเงินเฟอ้อ เงินเฟอ้อยังมาพอมาเก็บภาษีเขาสิบเปอร์เซ็นเงินเดือนกระตําอีกเริ่มต้นทีล้านห้าสูงสุดจะล้านเจ็ดถามว่ามันไหวปะพวกเขาไหวปะพวกเขาไม่ได้ไหวหรอกกับคนที่ยังหาเลี้ยงพ่อแม่บางคนเขาก็มีภาระที่ต้องเลี้ยงพ่อแม่บางคนก็มีปัญหาหลายอย่าง่ะพวกเขาก็ยังมีสิทธิ์เลือกแก้เรียนจบสูงๆมาแล้วได้มีเวียยเฮ็ดได้ได้ไดนั่ง,งเฮ็ดเบียยในห้องแอร์คือพวกเจ้าหาะ่ะแหละ ถ้าเว้าได้นะถ้าเขาเลือกได้นะแต่เผอิญเมียนเจบสูงมาถ้าเขาบบมีเส้นมีสายขาก็บได้เฮ็ตเดนเบียคือกันอยู่ลาวก็มีลายอันกายบริการนะบบเสื้อไปเบื้องไหมรงแฮมแถวแม่ของนะรงแฮมแถวอันแถวแคมของนะมีเก็บปิ๊ดทุกรงแฮมแล้วก็มีอันแตะผู้ยิงลาวทั้งนั้นบบเสื้อไปเบื้องสามเลี่ยมนองคำไหมผู้ยิงอ่ะลาวเต็มอายะอยู่นั่นเพราะบได้ดูทุกอันนี้คือความจริง อันนี้คือความจริงนะเจ้า,จาต้องแยกให้ออกมันตั้งกันอยู่บงหดของบ่คืออ่านคนลาวไปเป็นสาวบริการยูไทยเจ้านายแม่นคนไทยบางบ้อนบางทีเขาก็มีผัวฝรั่งหรือว่าเขาเห็นน้ากันกับเมียไทยสุดแล้วอยู่ยลาวมันตั้งกันบงไดคุณบอสบศสาวสาวบริการเป็นคนลาวแต่ว่าเท่าแก้เป็นคนจีนสุบแล้วเงินไผ่ได้เงินจีนได้ยูไทยไผ่ได้เงิน คนไทยได้อยู่ประเทศเขาอีกแล้วพวกจีนพวกนั้นเป็นยังไงเขาสามารถเฮ็ดได้บบเสื้อหรือว่ายู่ๆขอจีเฮ็ดได้เห็นมันก็ต้องมีผู้ใหญ่ผู้โตก็เอื้ออนน้อยให้เขาเนาะพี่นอ้องเลี้ยงพี่นอ้องอ่าแถมนั่งฆ่ากันตายทุกเมือ่อยู่มองใดก็มกีอยู่มองใดกม็มีเมื่อตั้งแต่ว่ามีน้อยมีหลายเท่านั้นแหละอันมงค่ากันตายนี่นะเพราะว่าอย่างหูือเ่ลองให้เราแบบ ลองให้ประเทศลราหน่ะเปิดออกมาเป็นแบบเซรีไหมให้เขาอ่าให้เขาท่ายคลิปวิดีโอให้เขาลงคลิปวิดีโอตามใจไหมลองให้เขาคอมเมนต์แบบเซรีไหมอยากคู่น่ะบ่ต้องหรอกคนคอมเมนต์หรือว่าคนเอาคลิปลงไปโพสทันบังคับให้เขาอ่องมาขอโทษบังคับเอารถตู้ดําไปจอดอยู่หน้าเฮือนเอาเขามาพวกเขามาหันให้อัดคลิปขอโทษแล้วก็บอกเขาว่าหู้่เท่าบัถึงกาหน่ะเลิกไส่ไม่พวกนี้นะอยาาคู่าประเทศเราเป็นเรื่องให่ลองมงดูพี่น้องลองเทียบ กับประเทศลาวบองดูพอๆกันนั่นแหละดีบรดีให้เขาอีกนะดีบรดีให้เขาอีกเขาบอกว่าอยู่ลาวสบายหายหูผู้ใหญ่ยยคือเจ้ามันนะความกะยาขก็คือกันว่าอันควรเฮ็ดเปียกที่ตำแหน่งยนยหายมีหน้ามีตาอยู่ในลาวสมมตแต่ละคนคือว่าอันคือควรคาดการศึกษาคือคนว่าได้เงียนนี่แหละคือควรมีความหูว่าสั้นซะ อาจจะใส่ค้าหุ่นแหงไปแน่น้อยหนึ่งออกมาแต่ละย่างเขาไม่ออกมาแต,ต่ละอ,อรรยา่างค่ะอ้ยเจ้านะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศลาวจะพวกเจ้านะ่ะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศลาวหรือว่าพวกเจ้ามีความคิดแบบว่าสร้างอยากสร้างความปันป้นป้วนขึ้นมาใส่ประเทศไทยบ่หรือว่าจังหดเจ้าอย่าลืมนะมาทุงมือในพวกเจ้ากันยังเป็นหนี้ไทยคือกันตั้งแต่เป็นหนี้น้อยก็จีนฉะนั้นแล้วรักษาน้ําใจเขาไว้ควรรักษาน้ําใจซึ่งกันและกันไว้ การที่เจ้าว่ากกระทบกระทั่งหรือว่าเสียดเสียเขามันเบิ่งเจ้าหันป่านเด็กน้อยใสยเด็กน้อยบุทันง่ายคนที่เป็นถึงนะดับถึงผู้ใหญ่ในประเทศเจ้าเห็นบ่ประเทศเพื่อนบ้านเขาเคยอ่องมาเขียนมาเว่าคือพวกเจ้าบ่เอยบุได้เห็นได้หรอเมื่อเขามาเขียนมาคอมเมนต์กระทบกระทั่งกับพวกเจ้าบ่ได้มีเต้เจ้าเป็นอย่างคือกระทบคือมักไปเขียนหรือว่ามักไปเสาะแทะหรือว่า ยุ่งแย่เขาเขาเป็นผู้ใหญ่ยอยู่ในประเทศแล้วมีความคิดเท่านี้ฮะนะนั่งดูซ,ซื้อจะเบิ้งดูดีก่อนเขาจะเบิ้งพวกแก้วดูดีก่อนเบิ้งพวกแก้วคือคนที่มีความหุ้แต่เจ้ามาคอมเมนต์แบบนี้ฮะนะมันเหดให้อันหน้าตาของประเทศนั้นเสื่อมเสียเสื่อมเสียอย่างบ่พโภได้เห็ดให้คนอื่นเขาเบิ้งพวกแก้วหันด็กน้อย